ศรีจันทร์แบรนด์เครื่องสำอางที่อยู่เคียงข้างคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะและได้รับการยอมรับจากผู้ใช้จริง ในเรื่องของคุณภาพมากว่า 70 ปีนำโดยคุณลวิทย์นะคะได้จัดงาน Better Than Ever ดีกว่าที่เคย สร้างปรากฏการณ์ใหม่นะคะยกระดับแป้งสร้างผิวรองพื้นสร้างผิว ที่มีส่วนผสมของ skincare benefit ที่ช่วยปกป้องผิวหน้าแล้วก็ปกปิดขั้นสุดนะคะที่ได้นักแสดงสาวสุดฮอตอย่างสาวใบเฟิร์นมาเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 และล่าสุดนะคะขอสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆด้วยการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ชายคู่แรกนะคะอย่างคู่จิ้นสุดฮอตใหม่แล้วก็อโป มาร่วมสะท้อนภาพลักษณ์แบรนด์นะคะที่ไม่จำกัดเฉพาะเพศหญิงไปเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาณแฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ครับก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับดีใจมากคนเยอะมากแฟนคลับเยอะมากครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนก็ขอบคุณจริงๆครับเป็นเกียรติมากที่มางานโอ้ดีมากเลยขอบคุณทุกท่านทั้ง3คนเลยนะครับที่
โอ้ขอบคุณครับ
ให้เกียรติเรานะครับแล้วก็รู้สึกว่างานออกมาดีทุกชิ้นเลยครับแล้วก็ ต้องบอกว่าลูกค้าชอบมาก ก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยครับเพราะว่าจริงๆแฟนคลับวันนี้มาตั้งแต่แบบ ตีสองตีสามก็มีคนแรกๆครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนให้การตอบรับดีมากครับก็ดีใจมากเลยครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเราติดตามคุณมายอาโปมานานแล้วปีที่แล้วได้มีโอกาสร่วมงานกันที่จีนนะฮะเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยดีแล้วก็ทำงานแล้วผมคิดว่าทำงานด้วยกันแล้ว happy งานออกมาดีครับก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาที่เมืองไทยด้วย
ก็ดีใจค่ะจริงๆภูมิใจตลอดอยู่แล้วที่ทำงานกับศรีจันทร์มาเนาะแล้ววันนี้ก็เขาปรับปรุงสูตรใหม่หมดเลย ซึ่งดีกว่าเดิมแน่นอนการันตีโดยตัวคนเองเนาะก็อยากให้ทุกคนได้ลองเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าศรีจันทร์เขาคิดมาดีแล้วผลิต ปรับปรุงสูตรมาจนเหมาะกับผิวสาวๆชาวเอเชียทุกคนเนาะมีให้เลือกถึง4เฉดสีที่เฟิร์นบอกไปก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันค่ะ
ดีใจมากแล้วก็ประทับใจเพราะว่าจริงๆศรีจันทร์ผมรู้จักตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ตอน คุณรวิทย์นะครับมา rebrand ตอนนั้นก็ถูก recall ศรีจันทร์อีกทีหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์ที่ทั้งคู่คุณภรรยาเดิมเขาให้เกียรติเรา เรายิ่งมีความสุข และ product ดี
คือโปว่า ถ้าพูดถึงเครื่องสำอางไทยอ่ะก็นึกถึงแบรนด์ศรีจันทร์แล้วตอนนี้คือ โปและ Be On Cloud อ่ะได้ทำงานกับหลายที่บนโลกแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าพาศรีจันทร์ไปด้วยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งดีๆที่ เราพาแบรนด์ไทยไปทั่วโลกได้เลย
ครับผมก็จริงๆศรีจันทร์เราก็เริ่มมาจากแบรนด์เล็กกันนะครับเราก็พยายามที่จะค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะครับเราทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสไป ปรากฏตัวอยู่ในรูปแบบอะไรก็ตามที่ต่างประเทศเนี่ยเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นเหมือนกับได้ represent ประเทศไทยด้วยครับผมก็ขอบคุณพรีเซนเต ทั้งสามท่านและขอบคุณลูกค้าขอบคุณแฟนๆทุกท่านมากครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะ การจัดกิจกรรมของทางแบรนด์ศรีจันทร์ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Instagram Twitter รวมไปถึง TikTok ได้เลยนะคะ